สวัสดีครับ อยู่กับผมบูม AutoLifttech นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาชมผลงานติดตั้งนะครับผมจอ Android ตรงรุ่นขนาด สิบ นิ้วนะครับสำหรับรถตู้ Commuter ตัวใหม่นะครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังพร้อมทีวีดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของจอตรงรุ่นนะครับสำหรับ Commuter ตัวใหม่นะฮะตัวนี้เป็นขนาด สิบ นิ้วนะครับสำหรับ Commuter เนี่ยสามารถเลือกได้เป็น เก้า นิ้วหรือ สิบ นิ้วนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับทั้ง สอง แบบนะตัวจอระบบ Android ครับแน่นอนครับใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆได้ครบนะครับ YouTube Netflix Google Map นะครับสามารถใช้งานได้ครบเลยนะครับผมหรือว่าจะลงชื่อเข้าใช้ตัว Play Store นะครับเพื่อจะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันนะครับสามารถเปิด ไฟล์ดีโลนะฮะ จากแฟลชไดรฟ์ได้นะครับมีช่องพอร์ตเสียบ ยู เอส บี ไว้ให้ สอง พอร์ตนะครับนี่นะฮะความละเอียดของจอนะครับผมถ้าเล่นจากแฟลชไดรฟ์นะครับจะเป็น Full เอช ดี นะฮะถ้าเล่นจาก YouTube จะเป็น เอช ดี สามารถแชร์ Hotspot จากมือถือนะครับเพื่อจะเข้าใช้งานตัว YouTube Google Map นะฮะและยังสามารถแบ่ง สอง หน้าจอนะครับเพื่อเล่น แอปพลิเคชันนะฮะ YouTube ไปด้วยนะครับและแอปพลิเคชันนำทางอย่าง Google Map ไปด้วยนะครับเผื่อเวลาเดินทางไกลนะครับสามารถดู YouTube พร้อมดู Google Map ไปได้ด้วยในตัวนะครับนี่นะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายสุดๆไปเลยนะครับผมสำหรับจอตรงรุ่นตัวนี้นะครับผมอ่า และแน่นอนครับผมตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะครับสำหรับ Commuter นะฮะไม่มีกล้องถอยหลังมาครับติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นในการถอยหลังนะรถตู้คันใหญ่ๆแบบนี้นะครับผม และคันนี้ยังเพิ่มเป็นฟังก์ชันทีวีดิจิตอลนะฮะ อสุกะเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับนี่นะสามารถดูช่องทีวีดิจิตอลทั่วไปเป็นฟรีทีวีได้เลยนะครับผม มีมากกว่า สามสิบ กว่าช่องเลยทีเดียวจัดเต็มนะฮะครบชุดเลยนะครับก็สามารถใช้งานนะครับ บลูทูธนะฮะใช้งานเป็นวิทยุนะครับ เหมือนเดิมได้เลยนะครับหรือจะแชร์ hotspot จากมือถือใช้งานอินเทอร์เน็ตก็จัดได้เลยนะครับตัวนี้ยังมีเป็น Equalizer นะครับสามารถปรับแต่งเสียงเล่นได้นะครับ อ่า สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อมาที่ AutoLifttech ได้เลยนะครับผมตัวนี้มีให้บริการนะครับผมยินดีให้บริการเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ